ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ วันนี้จอมแวะเวียนกลับเข้ามาอัปเดตแปลงที่ดินสดได้ผ่อนได้พิกัดคลองสิบเอ็ดหนองเสืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ดินชุดนี้ต้องเรียกว่าณตอนนี้ร่อยหรอลงไปทุกทีแล้วค่ะทุกท่านค่ะ แล้วก็คือตอนนี้จอมเข้ามาด้านหลังแปลงเนาะด้านหลังโครงการท้ายสุดเลยนะเอ่อเข้ามาก็เจอเนี่ยค่ะ ลูกเป็ดตัวน้อยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะทุกท่าน ลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆน่ารักมีทั้งเป็ดตัวน้อยๆไก่ตัวน้อยๆค่ะ น่ารักมากเลยนะ เอ่อแปลงนี้เป็นแปลงที่อยู่ท้ายสุดโครงการของเราเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ เป็นแปลงที่อยู่ด้านในสุดเลยค่ะเอ่อแปลงนี้คุณลูกค้าซื้อแล้วนะคะท่านซื้อไว้สักประมาณเกือบเกือบไร่ครึ่งนะคะ ที่ดินของเราชุดนี้นะคะมีทั้งแปลงสดแล้วก็ผ่อนเนาะของเราช่วงระหว่างผ่อนเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้พิกัดคลองสิบเอ็ดหนองเสือเป็นรอยต่อระหว่างคลองสิบกับคลองสิบเอ็ดหนองเสือ ซึ่งมาทางคลองสิบก็สะดวกค่ะนะคะ ชุดผ่อนของเรามีเริ่มต้นที่สองร้อยตารางวาราคา เจ็ดแสน บาทนะผ่อนได้ไร้ดอกผ่อนยาวดาวน้อยค่ะ ทุกท่านค่ะนะคะต้องถือว่าดีงามมากท่านไหนที่มองหาที่ดินนะคะไม่ว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านสวนเป็นแนวสวนเกษตร หรือว่าทำเป็นแบบว่าบ้านสวนเอาไว้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะเอ่อ ยังไม่พร้อมที่จะซื้อเป็นเงินสดสามารถผ่อนกับเราได้ค่ะ ของเราผ่อนที่ฟรีดอกนะคะ แล้วก็ผ่อนกันยาวๆถึงสี่สิบงวดค่ะ ทุกท่านค่ะเนี่ยค่ะ อย่างแปลงเนี้ยค่ะ คุณลูกค้าเข้ามาทำเป็นแนวแบบว่าต้องเรียกว่า คงจะทำเป็นบ้านสวนเนี่ยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วค่ะเนี่ยค่ะ หรือว่าท่านไหนที่ต้องการเอาที่ดินแปลงเล็กเนาะร้อยตารางวาแล้วก็มีเฟสใหม่เป็นเฟสสี่หนึ่งร้อยตารางวามีที่เฟสสี่คลองสิบเอ็ดก่อนถึงวัดป่าคลองสิบเอ็ดเพียงแค่กิโลเดียวนะคะเฟสสี่ร้อยวาสี่แสนห้าผ่อนได้สี่สิบงวด ส่วนที่จอมอยู่ตรงนี้ค่ะจะเป็นเฟสสามของเรามีสองร้อยตารางวามีหนึ่งไร่ถึงสองไร่เนาะ ตอนนี้เรามีอีกเพียงไม่กี่แปลงเท่านั้นค่ะท่านค่ะต้องเรียกว่าร่อยหรอลงไปทุกทีแล้วค่ะนะคะผ่อนที่ฟรีดอกนะตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านละค่ะอย่างแปลงนะอยู่ท้ายสุดเลยนะเริ่มจะเลี้ยงน้องเป็ดน้องไก่แล้วค่ะน่ารักมากเลยค่ะลูกเป็ดตัวน้อยเจี๊ยบๆค่ะน่ารักมากเลยทุกท่านค่ะนั่นหมายเข้าดูที่ดินด่วนๆก่อนที่แปลงที่ดินดีๆราคาเบาๆเงื่อนไขง่ายๆจะหมดไปศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า